คนไทยเราเนี่ยห่างเหินการศึกษาพุทธศาสนามาก ให้ความเชื่ออะไรต่ออะไรก็เป็นไปตามปรัมปรา ปรัมปราก็คือสืบต่อกันมา สืบต่อกันมาพูดต่อปากกันไป ก็ค่อยๆคลาดเคลื่อนค่อยๆเพี้ยนไป อันนี้เป็นปัญหาของสังคมไทยที่เป็นสังคมพุทธ เพราะพุทธศาสนานี่เป็นศาสนาที่ต้องอาศัยการศึกษา เราพูดง่ายๆว่าไม่ใช่ศาสนาที่สำเร็จด้วยศรัทธา พุทธศาสนานี่ต้องอาศัยการศึกษา จะปฏิบัติอะไรสักอย่างต้องรู้เข้าใจ แล้วก็ไม่ใช่ว่าจะต้องบังคับให้เชื่อ นายก็ถามได้ศึกษาได้แล้วต้องเข้าใจให้ถ่องแท้ ถ้าเข้าใจไม่ถูกปฏิบัติไม่ถูก มันเลยขึ้นต่อการศึกษา ถ้าเมื่อไรไม่มีการศึกษาไปพูดต่อปากกันไปก็ไม่ช้าก็เพี้ยนหมด เหมือนอย่างที่เรามีปัญหากับปัจจุบันเนี่ยเรื่องคำว่าเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา อุเบกขานี่เพี้ยนเป็นพิเศษ แล้วก็พรหมวิหารสี่ทั้งชุดก็เพี้ยนหมด เพี้ยนเบาบ้างหนักบ้าง เลยสันโดษก็เพี้ยนหมด วาสนาก็ไปคนละลิบลับไปคนละเรื่องละราวบางอย่างก็มีความหมายผิดไปตรงข้าม นี่พุทธศาสนาอยู่ได้ด้วยการศึกษาเพราะจะต้องรู้เข้าใจและจึงจะปฏิบัติได้ถูกต้อง ต้องมีสิทธิ์ที่จะเลือกปฏิบัติมีเสรีภาพทางความคิดหรือเสรีภาพทางปัญญา เมื่อมีเสรีภาพทางปัญญาคนต้องศึกษาก่อน ถ้าไม่มีปัญญาและเสรีภาพมันจะใช้ยังไงมันก็ใช้ผิดสิใช่ไหม เสรีภาพทางปัญญามีมันก็คือต้องมีปัญญาที่จะใช้เสรีภาพด้วย ต้องมีปัญญาที่จะใช้เสรีภาพ มันต้องรู้ไอ้สิ่งที่จะเลือกปฏิบัติได้ให้มันถูก มีเสรีภาพทางปัญญาก็คือว่ามีความรู้และรู้อะไรที่ตัวเองจะได้มีเสรีภาพในการที่จะเลือกปฏิบัติได้ให้มันถูกต้องให้ได้ประโยชน์ อันนี้ถ้าเราไม่มีการศึกษาไม่มีปัญญาไม่รู้เรื่องก็ไอ้เจ้าเสรีภาพมันแทนที่เป็นเสรีภาพทางปัญญาก็กลายเป็นเสรีภาพแห่งความโง่ไป มันก็ไปสนองความโง่เขลา มันก็ใช้ไม่ถูกต้องแล้วก็อ้างกันว่าเสรีภาพทางปัญญาแต่คนที่อ้างปัญญาตัวเองก็ไม่รู้เรื่องว่าอะไรถูกอะไรจริง ก็เกิดเป็นปัญหา สิกขาก็แปลว่าการศึกษา หรือการเรียนรู้กันแล้วแต่ก็ที่เราใช้ปัจจุบันเรียนรู้ คำว่าสิกขาหรือศึกษาในภาษาไทยมันก็ความหมายเพี้ยนไปเรื่อย สิกขานี่คือ เล่าเรียนให้รู้แล้วทำให้เป็นอย่างนั้น ทำให้ได้ทำให้เป็น ทั้งเรียนให้รู้และทำให้ได้ให้เป็น จึงจะเป็นสิกขา ไม่ใช่แค่เรียนเป็นสิกขา การเรียนและการปฏิบัติจึงจะเป็นสิกขา จึงจะเป็นการศึกษา สิกขานี่คือการศึกษา การเรียนรู้กันแล้วแต่ก็ที่เราใช้ปัจจุบันเรียนรู้ก็เป็นเรื่องที่รวมหมดทั้งปริยัติปฏิบัติด้วยกันแล้วก็เน้นที่ปฏิบัติพอเรียนไปแล้วไม่ปฏิบัติก็ไม่ได้ผลอะไร ที่ว่าศึกษาเนี่ยต้องเล่าเรียนให้รู้ก็คือปริยัติด้วยแล้วก็ปฏิบัติด้วย พูดสั้นๆว่าปริยัติและปฏิบัติรวมกันเรียกว่าสิกขาคือการศึกษา สิกขาการศึกษาเนี่ยประกอบด้วยศีลสมาธิปัญญาเรียกว่าไตรสิกขา ศีลสมาธิปัญญาแล้วดูที่มันเป็นเรื่องปฏิบัติเท่านั้นเลย เราคิดดูที่ถ้าศึกษาเพียงแค่เรียนรู้ว่าอะไรเป็นอะไรแล้วก็พอเรียนไปแล้วไม่ปฏิบัติก็ไม่ได้ผลอะไร เนี่ย สิกขาที่แท้เนี่ยมันอยู่ที่ปฏิบัติ แต่ว่าท่านรวมหมด ปฏิบัติได้มันต้องอาศัยเล่าเรียนให้รู้อย่างที่ว่าเมื่อกี้เพราะฉะนั้นคำว่าสิกขาเนี่ย มันเป็นคำที่เท่ากับปริยัติและปฏิบัติรวมกัน เวลานี้เราเอาปริยัติเนี่ยเป็นศึกษาไป ที่จริงพระพุทธเจ้าตรัสเน้นน่ะสิกขาเน้นที่ปฏิบัติ ปริยัติคือพุทธพจน์ที่จะพึงเล่าเรียนใช่ไหมปริยัติ อ้าวแล้วปฏิบัติคืออะไรปฏิบัติคือศีลสมาธิปัญญาเห็นไหม ปฏิบัติก็คือไตรสิกขาตกลงปฏิบัติเนี่ยก็ตัวสิกขานั่นเอง เพราะฉะนั้นไอ้ตัวสิกขาเนี่ย มันเน้นที่ปฏิบัติ ดังนั้นตัวปฏิบัติที่แท้เนี่ยก็คือไตรสิกขานี่เองการศึกษาอยู่ที่การปฏิบัติ อันนี้ไปดูเอาตัวแท้ๆเลยเนี่ยคำจำกัดความในคัมภีร์เลยไม่ต้องมาพูดกันเองแล้ว อาโยมจะได้ชัด อ้าวไปอ่านว่าพระพุทธเจ้าตรัส อนุปุพพสิกขาสิกขาในที่นี้ก็ทั้งปริยัติทั้งปฏิบัติ ทั้งเล่าเรียนแล้วก็ไปปฏิบัติ ที่ทำไมมีอนุปุพพะ อนุปุพพสิกขาก็แปลว่าศึกษาตามลำดับหมายความมีขั้นมีตอน การศึกษานี่มีขั้นมีตอนไม่ใช่ว่า ทำเรื่อยๆเปื่อยๆสับสน ลักลั่น ทำมีขั้นมีตอน ถ้าเรียกว่าอนุปุพพสิกขาก็ปฏิบัติตามลำดับดำเนินไปตามลำดับมีขั้นมีตอน
พุทธศาสนานี่ต้องอาศัยการศึกษา จะปฏิบัติอะไรสักอย่างต้องรู้เข้าใจ แล้วก็ไม่ใช่ว่าจะต้องบังคับให้เชื่อ นั่นก็ถามได้ศึกษาได้แล้วต้องเข้าใจให้ถ่องแท้ ถ้าเข้าใจไม่ถูกปฏิบัติไม่ถูก มันเลยขึ้นต่อการศึกษา การศึกษา
ก็เป็นเรื่องที่รวมหมดทั้งปริยัติปฏิบัติด้วยกันแล้วก็เน้นที่ปฏิบัติพอเรียนไปแล้วไม่ปฏิบัติก็ไม่ได้ผลอะไร